อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์อิโมจินะครับ มีอิโมจิให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับขีด ที เอช นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ พอคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครยังไม่มีสมาชิกนะครับ สามารถมาสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ โดยใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้ด้วยนะครับ จากนั้นก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ให้ย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานโดยใช้ ไอ ดี ที่เราเพิ่งได้สมัครไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการมากมายเลยนะครับ ตรงกลางนี้จะเป็นประกาศของทางเว็บไซต์นะครับ ก็บางประกาศก็จะเป็นการลดราคาของบางบริการนะครับ หากใครไม่ได้สังเกตนะครับ อาจจะพลาดโอกาสดีๆไปได้นะครับ ด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ และด้านล่างนี้ก็มีสีให้เราเลือกถึงสองโทนสีด้วยกันนะครับ ใครชอบแบบไหนก็สามารถเลือกแบบนั้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้ก็จะเป็นบริการมากมายของทางเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มอิโมจินะครับ ให้เรามาเลือกที่ Facebook นะครับ จากนั้นในหมวดหมู่นะครับ ก็ให้เราเลือกเป็น ไลค์โพสต์อิโมจินะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆเลือกบริการเป็นอิโมจิที่ต้องการได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นหัวใจแล้วกันนะครับ จากนั้นก็อ่านคำอธิบายครบถ้วนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ วิธีการนำลิงก์มาใส่นะก็ให้เราไปที่ Facebook นะครับ เลือกโพสต์ที่ต้องการได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้นะครับ คลิกตรงวันหรือเวลานะครับ จากนั้นก็ตรวจสอบสถานะด้วยนะครับ ว่าเปิดสาธารณะไว้หรือยังนะครับ หากตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้คัดลอกลิงก์ได้จากด้านบนเลยนะครับ แล้วก็มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ที่ผมจะสาธิต อ่า ขั้นต่ำจะอยู่ที่ ห้าสิบ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่ หนึ่งร้อย แล้วกันนะครับ หนึ่งร้อย ก็อยู่แค่ สอง บาทเองนะครับ ก็ถูกมากนะครับ จากนั้นก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็มีรหัสคำสั่งซื้อมาให้เรานะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ สามารถ ติดต่อแอดมินได้นะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็สามารถลองติดต่อไปดูได้นะครับ แอดมินก็จะคอย support เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นบริการลิงก์ปริมาณและค่าบริการนะครับ หากเพื่อนๆจะย้อนดูรายละเอียดพวกนี้ก็สามารถมาย้อนดูในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้สั่งซื้อไปนะครับ แล้วก็รายละเอียดที่เราได้เคยสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีเลขออเดอร์นะครับ บริการปริมาณค่าบริการนะครับ ก็แล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนะครับ หากเสร็จสิ้นแล้วก็จะขึ้นเสร็จสมบูรณ์นะครับ หากดำเนินการอยู่ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ทีนี้ในช่วงรอดำเนินการที่ผมจะมาอธิบายนะครับ บริการของทางเว็บไซต์นะครับ บริการแรกก็จะต้องเป็นการเติมเงินเลยนะครับ ก็จะเป็นการเติมเงินผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ ก็สามารถพิมพ์จำนวนเงินได้จากด้านล่างเลยนะครับ โอนเงินผ่านธนาคารแนบสลิปนะครับ หากทำการโอนเงินเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆมาแนบสลิปได้จากตรงนี้เลยนะครับ True Money Wallet ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ อังเปา Wallet ก็เป็นการส่งลิงก์อั่งเปาให้แอดมินนะครับ แล้วก็จะเป็นเหรียญคริปโตนะครับ ซึ่งมีให้เราเลือกถึง สี่ สกุลเงินด้วยกันนะครับ Perfect Money ก็จะเป็นเหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ใครสะดวกแบบไหนก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านมือถือมือถือนะครับ ก็จะเป็นตอนนี้ก็จะมีของ Google Play นะครับ ส่วน iOS ก็จะกำลังพัฒนานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์ทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถ search หานะครับได้เลยนะครับ โดยพิมพ์สิ่งที่ต้องการในนี้ได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ อย่างเช่น ปั๊มต้องการไลค์คนไทยก็พิมพ์ได้เลยนะครับ ในนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มทุกหมวดหมู่อยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดบริการได้จากคลิกหมวดหมู่นั้นเลยนะครับ แล้วสามารถดูรายละเอียดของบริการได้จากด้านหลังนี้นะครับ หากถูกใจแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครอยากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับ ก็สามารถคัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อคนอื่นนะครับ ก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สามารถดูยอดรายได้ของเราจากตรงนี้นะครับ แล้วก็จะตรงนี้ก็จะเป็นยอดคงเหลือนะครับ หลังจากที่เราเบิกไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ ก็ให้เราไปที่หน้าแรกเลยนะครับ โดยคลิกได้จากด้านบนนี้นะครับ แล้วก็คลิกติดต่อแอดมินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึงสองช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ก็สามารถ add กันไปได้นะครับ ก็จะมีแอดมินคอย support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ติดต่อแอดมินผ่านตัวช่วยเหลือนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ ก็ให้เลือกหัวข้อเรื่องนะครับ ก็จะเป็นการคำสั่งซื้อมีปัญหานะครับ การชำระเงินหรือว่าอื่นๆนะครับ ก็ให้เราใส่รหัสคำสั่งซื้อไปได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกนะครับคำขอร้องนะครับ ก็คือเลือกอย่างเช่นคำสั่งซื้อมีปัญหานะครับ ต้องการเร่งความเร็วนะครับ หรือว่าบริการยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ หรือเพื่อนๆต้องการพิมพ์ข้อความว่าพิมพ์ข้อความในนี้ได้เลยนะครับแล้วหากเพื่อนๆต้องการฝากรูปนะครับ ก็ให้คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็กดส่งตั๋วนะครับ ก็จะมีแอดมินมาตอบเราทางด้านขวานะครับ ทีนี้มาดูบริการที่เราสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ว่าขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดอีโมจิของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ครบนะครับ อีโมจิของเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนครบนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่ยอดครบแล้วนะครับตอนนี้ยอดไลค์ของเราขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถรับสมัครแล้วเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ